เรากลับมาเจอกันในเบรกที่สองนะคะในช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านถ้าท่านใดยังไม่ได้เป็นสมาชิกของรายการนะคะสามารถที่จะโทรศัพท์มาสมัครสมาชิกได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่งนะคะศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่งนะคะก็รีบโทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกนะคะเพราะว่าในเร็ววันนี้เราก็จะมีกิจกรรมนะคะแล้วก็เราก็จะมีการแจกหนังสือสำหรับสมาชิกด้วยเพราะฉะนั้นต้องรีบโทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกกันแล้วนะคะค่ะอาจารย์คะเรากลับมาคุยกันในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของภาวะการมีบุตรยากสักหน่อยหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เบรกแรกอาจารย์บอกว่าคำว่าการมีบุตรยากเนี่ยต้องหมายถึงว่าเอ่ออย่างเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะกำหนดสองปีสองปีก็คือถ้าชายหญิงคู่หนึ่งแต่งงานไปแล้วไม่ไม่ได้กุมกำเนิดภายในสองปีเนี่ยควรจะต้องมีบุตรได้แล้วถ้าไม่ได้กุมกำเนิดนะคะแต่ว่าด้วยปัจจุบันนี้วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปเยอะเขาก็ล่นมาเหลือแค่หนึ่งปีก็คือถ้าชายหญิงคู่ใดแต่งงานแล้วไม่ได้กุมกำเนิดภายในหนึ่งปียังไม่มีลูกเนี่ยแสดงว่าคุณอยู่ในกลุ่มคำว่าภาวะการมีบุตรยากแล้ว นะคะ
ครับ
อาจารย์บอกตอนเบรกแรกอาจารย์บอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในวัยที่สามารถมีลูกได้ดีที่สุดเลยเนี่ยคืออายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า คุณผู้ชมบางท่านฟังตรงนี้แล้วอาจจะบอกตายแล้วฉันหลุดขอบไปเรียบร้อยแล้วอาจจะสามสิบแปด สามสิบเก้าแล้วแสดงว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่มีบุตรไม่ได้เหรอหรือหรือหรือไม่ควรมีบุตรหรือยังไงอาจารย์
เออ
ขอถามตรงนี้อาจารย์เพิ่มนิดนึง
ไม่จำเป็น คือตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
คนไข้กลุ่มที่มาหาฝังเข็ม
ค่ะอาจารย์
นะครับ ก็เป็นคนไข้กลุ่มเดียวกับที่หาหมอทางวิทยาศาสตร์อยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วอายุประมาณเกณฑ์นี้แหละครับ
เกณฑ์นี้คือสามสิบอัพ
ครับ สามสามสิบห้า
อ่า
อัพไปแล้วนะครับบางคนก็
ค่ะอาจารย์ค่ะ
สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเนี่ย พวกนี้ไล่เป็นรุ่นไปเลย
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ไล่เป็นรุ่นไปเลย แต่ว่า
ค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ย ถามว่ามีได้ไหม
ค่ะ
มีได้
ค่ะ
แต่
อืม
การตรวจน้ำคร่ำสมัยนี้ก็เจริญเนาะ
อืม
ก็ ก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาเรามามองอย่างนี้แสดงว่าเอ่อเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกในเบรกแรกว่าความเครียด ในแผนปัจจุบันเนี่ยเขามองว่าความเครียดมีผลกับการมีบุตรยากอายุก็มีผลกับการมีบุตรยากอันนี้แผนปัจจุบันส่วนใหญ่จะวิเคราะห์กันแบบนี้ถ้าเป็น
ไม่มีฮอร์โมนด้วยฮอร์โมน
อ๋อมีฮอร์โมนของทั้งหญิงและชาย
ฮอร์โมนต่อมใต้สมองของผู้หญิงที่ทำให้ ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ที่มีปัญหามากๆคือ เอฟ เอช สูง
ค่ะ
โปรแลคติน หรือ แอล เอช อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ที่มันไม่สมดุลเนี่ย มันจะมีผลต่อ ต่อการมีบุตรค่อนข้างจะมาก
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ขมวดปมมาหาผมด้วย ด้วยเรื่องฮอร์โมนนี่แหละ
ค่ะ
นะครับแล้วเวลาเราฝังเข็มเนี่ย
อืมค่ะ
มันก็ต้องตรวจสอบว่าฮอร์โมนตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหา
ค่ะ
แล้ว ฝังเข็มเพื่อไปปรับสมดุลเรื่องฮอร์โมนตรงนี้
และจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาของแพทย์จีนเนี่ยเราวิเคราะห์ภาวะการมีบุตรยากว่าเกิดจากอะไรคะถ้าเป็นแพทย์จีน
ถ้าเป็นแพทย์จีนเนี่ย สิ่งแรกเขาก็ดูตัวที่ มีผลต่อการ มีบุตรเช่น
ค่ะ
ไตนะครับ
ทำไมไปทำไมไปโทษที่ไตล่ะอาจารย์เพราะ
ไต คือถ้าเป็นหมอฝังเข็มเนี่ยก็จะดูเรื่องไตเรื่องชงเรื่องเย่น
ค่ะ ชงกับเยิน
เส้นชงเส้นเย่นนะครับ
อืม ฮะฮะ
ทีนี้ ทำไมไปโทษที่ไต เพราะว่าไตในศาสตร์แพทย์จีนต้องเข้าใจก่อนว่าไม่เหมือนกับแผนปัจจุบัน ความหมายคนละเรื่องกันเลยแต่ชื่อเรียกเดียวกันว่าไต
ค่ะ ค่ะ
นะครับแพทย์แผนปัจจุบันมองไตอาจจะเป็นมองตัวที่
ค่ะ ที่เป็นตัวไต
ตัวไตที่กรองปัสสาวะ
อือฮึ
ต่อมหมวกไตข้างบนยังไม่รวมอยู่ในส่วนของไต
ค่ะ
ไปรวมอยู่ในส่วนต่อมไร้ท่อ
ค่ะอาจารย์อืม
แต่แพทย์จีนเนี่ย รวมต่อมหมวกไต
ค่ะ
แล้วก็ต่อมไร้ท่อทั้งหมด ต่อมใต้สมอง
อืม ค่ะ
ไขสันหลัง
ค่ะ
แล้ว ทั้งยวงเนี่ยแพทย์จีนเรียกว่าไต
เรามองระบบทั้งระบบ
มองมองภาพกว้าง
อืม
นะมองภาพกว้างนั้น
ค่ะอาจารย์
มาเปรียบเหมือนกับว่าเออเราไม่มองต้นไม้สองต้นนี้ว่าเป็นไต แต่เรามองต้นไม้ทั้งป่าว่าเป็นไต
อืม
อย่างเงี้ย
ค่ะอาจารย์
คือดังนั้นเวลาเราอธิบายเนี่ย ถ้าไม่อธิบายให้เคลียร์เนี่ยคนไข้ก็อาจจะไม่เข้าใจว่าไม่เกี่ยวอะไร
ค่ะ
ในเมื่อไตของแพทย์จีนนี่ควบคุมฮอร์โมนด้วย
อ๋อคุมฮอร์โมน
นะ เอ่อควบคุมเรื่อง
อืม
ฮอร์โมนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่อง ทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ
ภาวะการมีบุตร
ค่ะ
นะโดยเฉพาะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะเพราะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะเรื่องสเปิร์ม
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ถือว่าไตเนี่ยเป็นที่เก็บเก็บกักสารจริง สารจริงก็คืออาจจะเป็นสารสำคัญที่จะไปก่อกำเนิดสเปิร์มอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ อื
นั้นก็เลยแบบว่าในลัทธิเต๋าเนี่ยก็จะมีว่าผู้ชายถ้าร่วมเพศเนี่ยไม่ควรจะปล่อยสารจริงออกไปเยอะเกินไป
ม อืม อือฮึ
ควรจะเก็บกักไว้
อือฮึ
แต่ให้มีไคลแม็กซ์แต่ไม่ปล่อยสารจริงเพื่อให้อายุยืนยาว
อืม อื
การปล่อยกระสุนที่ทิ้งไปเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงในอนาคต
ม เป็นการเผาตัวเอง
ใช่
อืมไปเรื่อยๆ
ใช่
มองไปที่ระบบไต แล้วก็อาจารย์บอกว่ามีชงกับเย่น
เส้นชงเส้นเยื่นนี่ก็ในในศาสตร์ของแพทย์ฝังเข็มนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอธิบายอาจจะลำบากนิดนึงในการทำความเข้าใจกับมัน
ค่ะ อาจารย์แล้วอย่างสมมุติว่า มีมีผู้ป่วยท่านหนึ่งเดินเข้ามาหาอาจารย์ส่วนใหญ่ภาวะการมีบุตรยากเนี่ยส่วนใหญ่เวลามาปรึกษาแพทย์จีนเนี่ยผู้หญิงจะเข้ามาหาหรือมาทั้งสามีภรรยาหรือส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเข้ามาปรึกษาส่วนใหญ่เวลาเข้ามาหาอาจารย์
ส่วนใหญ่ผู้หญิงมา
ทำไมเออเออเอยเห็นมาหลายครั้งแล้วอาจารย์เวลาพูดถึงคำว่าภาวะการมีบุตรยากเนี่ย หลายคนมักจะเข้าใจว่าต้นเหตุหลักๆอยู่ที่คุณผู้หญิงจริงๆแล้วจริงไหมอาจารย์
คือผู้ชายเนี่ยเขาเชื่อว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของผู้หญิงไม่เกี่ยวกับเขา
อ่า อืม
นะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่เลย
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่การกำหนดเพศเนี่ยก็เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
การกำหนดเพศก็ตัวผู้ชายเนี่ยสเปิร์มมันเป็นตัวกำหนดเพศ
ค่ะ
เท่านั้นไม่ใช่ผู้หญิงนะมาโทษว่าเอ้ยทำไมเบ่งแต่ลูกสาวให้ที่จริงอะตัวเองก็ยิงแต่สเปิร์มลูกสาวมาให้ต่างหาก
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋ออ่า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 
ใช่ไหมก็ผู้ชายก็จะไปโทษแต่ผู้หญิง แต่ที่จริงไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงโดยตรง ถ้าเรื่องเพศนะเรื่องแบ่งเพศชายเพศหญิง
ค่ะค่ะ หมายถึงว่าลูกของเราเนี่ยนะคะที่กำลังจะคลอดออกมาอืม
อ่า อ่านะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่เกิดจากฝ่ายผู้หญิง เกิดจากฝ่ายผู้ชายที่มีความรู้สมัยใหม่ที่เขา
ค่ะ ค่ะ
รู้ๆกันอยู่ปัจจุบัน
ค่ะอืม
ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะโทษว่าผู้หญิงคลอดแต่ผู้หญิงให้อะไรอย่างเงี้ยนั้นไม่ใช่นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อค่ะ
แล้วผู้ชายไม่ค่อยมาหาก็ถือว่า อันหนึ่ง นั่นไม่ใช่เรื่องของเขา
อืม
โดยตรง
คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวเขาคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยว
จะไม่น่าจะเกี่ยวเพราะเขาไม่ได้เป็นคนตั้งท้อง
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งถ้าเขาไม่ยอมไปตรวจสเปิร์ม
ค่ะ
เราพบว่าผู้ชายหลายคนไม่กล้าตรวจสเปิร์ม เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีภาวะไม่มีตัวสเปิร์มเนี่ยมันเหมือนกับความเป็นแมนเขาเนี่ยมันจะหายไป
ค่ะ เขาจะรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่เป็นผู้ชาย จริง อ่า
ฉันต้องมีสเปิร์มเยอะๆในปริมาณที่กำหนดแต่แต่จริงๆแล้วคำว่าแมนไม่แมนมันไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณสเปิร์มไม่ใช่เหรอคะอาจารย์ถูกไหมฮะแต่ด้วยความเชื่ออาจจะมีความเชื่อที่ผิดไป
เขาไม่เป็นแมนถ้า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะ
อืม
ว่า เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เป็นแมน
อ่าอ่าอ่าค่ะ
อ่าอันนั้นก็เป็นความเชื่อผิดผิดเหมือนกัน
ก็เลยไม่ได้เข้าไปตรวจสเปิร์มปริมาณของเชื้อสเปิร์ม
ถ้าไม่ไปตรวจสเปิร์มแล้วเกิดผู้หญิงปกติ
อืม
แล้วก็ตรวจอยู่ฝั่งเดียวมันก็เหมือนกับตบมือข้างเดียวอ่ะ
มันก็ไม่ได้สักทีอ่ะใช่ใช่
มันจะไปดัง ไม่ดังไม่ดังนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วบางคนก็มีความเชื่อแบบอาจจะหัวโบราณหน่อย
ค่ะ
บอกว่าถ้าเด็กทางวิทยาศาสตร์คือหลอดแก้วหรือฉีดเชื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาผู้ชายก็ไม่ยอม
เพราะ
ไม่ยอมให้ผู้หญิงทำเพราะว่ามันเหมือนกับว่าไม่ใช่ลูกของเขา
<laughs> รู้สึกความเชื่อแปลกๆเกิดขึ้นเยอะกับคำว่าภาวะมีบุตรยากเหมือนกันนะอาจารย์
เออ ไม่ใช่ลูกของเขาในในเมื่อมันเป็นปัญหานี้แล้วเนี่ยนะมันก็จะมีบุตรได้ยังไงมันก็ไม่มีบุตร
เออ ค่ะ อ๋อ
จนวันหนึ่ง ยอมเปลี่ยนใจ
ค่ะ
ถึงตอนนั้นอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้
ค่ะ
สมมติว่าเปลี่ยนใจหลังจากนั้นอีกสัก สี่ปี
ค่ะ
ผู้หญิงเริ่มต้นที่มีปัญหานี้ตั้งสามห้าผู้หญิงก็ไปสามเก้าแล้ว
ค่ะ อืม
มันก็เลยทำให้ปัญหามันซับซ้อนไปอีก
ค่ะ แสดงว่าถ้ามีสามีภรรยาหรือใครก็ตามเนี่ยมาทำการรักษามาถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของภาวะการมีบุตรยากกับแพทย์จีนอาจารย์จะมองว่าเกิดเหตุได้ทั้งหญิงและชายคือสาเหตุมาทั้งคู่อ่ะ
ใช่
ส่วนสาเหตุใครจะเป็นสาเหตุหลักสาเหตุรอง
ใช่ต้องต้องหาให้เจอต้องหาให้เจอ
ก็ก็ต้องมาวิเคราะห์กันเอาเอง อืม
ทางวิทยาศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์
ต้องไปหาทางวิทยาศาสตร์ก่อน
ใช่
แล้วอ้าวแล้วแล้วเขามาหาแพทย์จีนแล้วเขาจะได้คำตอบอะไรนะคะอาจารย์
ก็จะได้แบบว่า
ค่ะ
เหมือนกับว่า
อย่างอย่างสมมติอ่ะสามีภรรยาคู่หนึ่งมานั่งคุยกับอาจารย์วันเนี้ยแล้วบอกว่าอาจารย์ค่ะหนูอยากมีลูกเหลือเกินแต่ทำไมมีไม่ได้อาจารย์จะแนะนำเขายังไงก่อน
อืม คือโดยโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นตรงกันข้ามกันคือเขาหาทางวิทยาศาสตร์มาหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พบปัญหาแล้ว
โอ
ค่อ้ยมาหาแพทย์ทางเลือก สุดท้าย
อาจารย์พูดแบบนี้ปุ๊บอ้อยนึกถึงคำพูดของอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งท่านบอกว่าแพทย์ทางเลือกมันทางเลือกจริงๆ
อืม
และมักจะเป็นทางเลือกสุดท้ายเสมอซึ่งจริงๆแล้วมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันน่าจะมันน่าจะเลือกควบคู่กันไป
ครับ
แสดงว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วคนไข้ที่เข้ามาหาในภาวะการมีบุตรยากนี้ก็คือเขาไปแผนปัจจุบันมาหมดละ
ผ่านมาแล้ว หมดแล้ว
กิฟต์ก่อนแล้วหลอดแก้วก่อนแล้วอะไรก่อนแล้ว
อืม ไม่มีใครอยู่ๆเดินเข้ามาแล้วก็ปรึกษาเรื่องนี้
อื
โดยความเป็นจริงนะ
ม ค่ะค่ะค่ะ
จะเจอปัญหานี้มาก
ค่ะอาจารย์แต่ถ้าถ้าเขามาอย่างนี้แล้วเนี่ยอาจารย์จะอธิบายเขายังไงล่ะคะคือขนาดแผนปัจจุบันเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะไปหมดกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็โอ้โหเพียบพร้อมเขายังเขายังทำไม่ได้เลยและแพทย์จีนจะมีความสามารถไปดูแลเขายังไงตรงนั้น
เอาอย่างคำเดียวที่แพทย์จีนโบราณพูดแล้วคนไข้ไม่เข้าใจ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งสื่อกันไม่ได้ด้วยภาษา
ค่ะ
อธิบายไม่ได้ บอกว่าไอ้ที่คุณท้องไม่ได้เนี่ยเพราะมดลูกเย็น
อืม อืม
อ้าว มดลูกเย็นเกี่ยวอะไร
เออ <laughs> อาจารย์พูดแบบนี้เอ้ยก็นึกไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ใช่ใช่
นะมดลูกเย็น อ่า นะครับ ก็ถามว่าถ้าฉันเอากระเป๋าน้ำร้อน ทับที่มดลูกทุกคืนเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีลูกไหม เพราะในเมื่อมดลูกมันเย็น
เออเพราะมันต้องร้อนแล้วนี่อ่ะมันต้องร้อนแล้วนะอ่าอ่าอ่า
อ่าใช่ไหม แต่คำว่ามดลูกเย็นในในคำนี้มันเป็นคำศัพท์แพทย์จีนสมัยเก่ามาก
ค่ะ
หมายความว่าสิ่งที่จะมาก่อกำเนิดในโพรงมดลูกได้เนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะต้องมีความอุ่น เราพูดถึงธาตุยินหยางนะ
ค่ะ
พระธาตุทั้งห้าของศาสตร์แพทย์จีนเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วมันก็มีปัญหาว่าคนเนี้ยเป็นคนขี้หนาว
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรมาปฏิสนธิในมดลูกสักทีก็เลยเรียกว่ามดลูกเย็น
ค่ะ อ
งั้นืก็เลยไปปรับสมดุลด้วยการ
ม
กินยา
ค่ะ
จีนที่บำรุงธาตุหยาง
ค่ะ
นะฝ่ายหยางหรือว่าฝังเข็ม
ค่ะ อืม
หรือว่าใช้แท่งสมุนไพรจีนเพื่อไปบำรุง
ค่ะ
ให้เกิดพลังหยางขึ้น
อืม
และเพื่อที่จะไปขจัดไอ้ภาวะที่มดลูกเย็น
ค่ะ
คือคำศัพท์นี่มันโบราณแล้วก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมของประเทศจีน
ค่ะ
ว่าในถ้ำถ้ำหนึ่งมีหิมะปกคลุมอยู่ข้างบน
อืม
หนาเป็นเมตรเป็นศอก
ค่ะ
ข้างในจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่รอดไหม
ไม่มีอาจารย์ไม่มี
ไม่มี มันก็เลยเปรียบเทียบให้ดูเป็นแบบว่าเป็นคำพูดโบราณน่ะ แต่ว่าพอเอามาพูดกับสมัยใหม่เนี่ย
ค่ะ
อะไรวะ ไม่เข้าใจ
อืม
ไม่เข้าใจกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการรักษาโดยการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนไปรักษาภาวะการมีบุตรยากเนี่ยเอ่อจากการที่เอ่อมีการจดบันทึกสถิติมาเนี่ยความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
ยังไม่มีใครทำนะในประเทศไทย เพราะว่า
ค่ะ
มันยังไม่เป็นที่แพร่หลายนักในการใช้ศาสตร์นี้ในการรักษามีบุตรยากนะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นคลินิกประปรายที่รักษาโรคนี้อยู่ แต่ว่าตั้งตนเป็นคลินิกเพื่อรักษามีบุตรยากเลยก็ไม่มีใครทำเพราะคนไข้ที่มาหาแพทย์จีนเนี่ยเป็นคนไข้หลากหลากมา
ค่ะ อื ม ค่ะ
คู่นี้ก็นำว่า เอ้ย ไปกินยาเจ้านี้สิคลินิกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วยให้มีบุตรอะไร
อืมค่ะนะคะ
นะครับ ไม่มี
อ้อยค่ะอาจารย์ค่ะอ้อยขอกลับไปในส่วนของกระบวนการในการเริ่มการรักษานิดนึงก่อนนะคะซึ่งอ้อยบอกไว้เลยว่าภาวะการมีบุตรยากเนี่ยเราอาจจะต้องคุยกันยาวนิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่อาจารย์บอกว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อไหมคะว่ามีคนไข้กลุ่มที่อยู่ในคำว่าภาวะมีบุตรยากเนี่ยเข้ามารักษาโดยการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็กลายเป็นปัญหาที่อ้อยคิดว่าถ้าเราไม่คุยกันเนี่ยคงไม่ได้ละเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยมีข้อดีหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝังเข็มไปรักษาอาการปวดก็ดีถ้าพูดถึงเรื่องของแพทย์จีนคนจะยังมองว่าไปรักษาเรื่องการปวดไงอาจารย์แต่จริงๆแล้วเนี่ยแพทย์จีนยังดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอาการผลกระทบจากโรคเรื้อรังต่างๆก็ได้ถูกไหมฮะอาจารย์นะคะไมเกรนก็ได้อย่างเงี้ยนะคะเอ่อ
เรื่องการปวด
ทำให้ผิวพรรณสวย เราไม่ได้บอกว่าศัลยกรรม
ใช่ใช่
เราจะบอกว่าเป็นการปรับร่างกายให้ร่างกายเนี่ยรักษาตัวของมันเองอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ภาวะการมีบุตรยากก็ถือว่าเป็นรูปแบบการรักษาของการแพทย์แผนจีนที่ที่สามารถที่จะใช้รูปแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ขอไปถามอาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงอย่างสมมติว่าสามีภรรยามานั่งปุ๊บ อาจารย์จะยังไง ไล่เขาไปตรวจก่อนหรือหรือ
อย่างที่บอกก็ตรวจมาแล้ว
ตรวจมาแล้วอ่ะพอตรวจมาแล้วแล้วยังไงต่อคะอาจารย์
อ่า ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดเป็นปัญหาผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ได้รักษาเพราะผู้ชายไม่ให้ความร่วมมือนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะผู้ชายกลัวเข็ม
อืม อ๋อฮะฮะ
นะส่วนใหญ่ที่เรารักษาก็เป็นคัดไปคัดมาก็เหลือแต่ปัญหาของผู้หญิง
ค่ะ
นะครับถ้าผู้ชายมีเชื้อสเปิร์มน้อยเราก็ไล่ให้เขาไปซื้อยาจีนสำเร็จรูปกินเพื่อเพิ่มจำนวนสเปิร์ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขอบอกก่อนว่าตอนนี้ ยาแผนปัจจุบันยังไม่มีนะไอ้เพิ่มสเปิร์มเนี่ยอย่าไปพูดนะก็ไม่เชื่อ
อืม
แต่มันพิสูจน์ได้นี่ว่าก่อนกินเนี่ยมันจำนวนแปดล้านพอกินไปสิบกระปุกเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นยี่สิบล้านเนี่ยถ้ามาขนาดนั้นน่ะคุณจะไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่าไงนะ
อืม อ่าฮะ ค่ะอาจารย์
อันนั้นก็คือตัวตัวยาตัวหนึ่ง
ค่ะ
ที่รู้มาพันสี่ร้อยปีแล้ว
อ่าฮะ
สมัยก่อนเขาไม่รู้หรอกว่ามีสเปิร์มหรือไม่มีสเปิร์ม
ใช่ค่ะใช่
เพียงแต่บอกว่าไอ้ครอบครัวเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยครอบครัวเนี่ยมันแต่งงานไม่มีลูกสักที
ค่ะ
ก็ไปหาหมอคนนี้หมอคนนี้ก็เกตยาให้กินแล้วก็มีลูก
ค่ะ ค่ะ
ตำรับนั้นผมแปลภาษาไทยให้เลยว่าห้าลูกสืบสกุล
ห้าชื่อตำรับ ชื่อที่แปลเป็นภาษาไทย
เออ
ห้า
ลูก
ห้าลูกสืบสกุล
เพราะของยาจีนเป็นเมล็ดเราเรียกเมล็ดอะแต่ว่าคนจีนเรียกลูกกับเมล็ดนี่เป็นเรียกเรียกตัวเดียวกัน
อืม
แล้วผมไม่ได้แปลเกินนะแปลตามหนังสือเขาห้าลูกสืบสกุล
อืม ค่ะ
มาให้ไปซื้อกิน
อ๋อ ทุกคนสามารถใช้ตำรับนี้ได้ ถ้าเป็นคุณผู้ชาย
ก็ต้องดูว่าสเปิร์ม
อ๋อ มันก็ต้องดูเป็นบุคคล
พอหรือเปล่า
เฉพาะบุคคลอีกอะก็ไม่ใช่หมายความว่า
เป็นยาเฉพาะยาเฉพาะ
อ๋อถูกไหมคะ ไม่ใช่หมายความว่าแต่ละท่านที่ติดตามชมรายการค่ะอาจารย์
ผู้หญิงถามว่ากินได้ไหม ก็ไม่ได้เพราะคุณไม่มีสเปิร์ม
อ๋อ อันนี้สำหรับคุณผู้ชาย
สำหรับคุณผู้ชาย
เท่านั้น นะคะ จริงๆแล้วไอ้ว่า เราคงต้อง คุยกันถึงขนาดที่ว่า ถ้ามารักษาแล้วจะต้องทำยังไง เพราะเห็นเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเวลาผู้หญิงผู้ชายมารักษาเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการในการรักษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวตอนต่อๆไปเนี่ยเราจะมาลงลึกกันเลยล่ะว่า ถ้ามีปัญหาภาวะการมีบุตรยากจะต้องเริ่มการรักษายังไง พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ